ที่มีผู้ถามมานะครับเรื่องวิธีการห่มจีวรนะพอดีที่ทำคลิปออกไปก็มีการห่มเฉวียงบ่าโดยมีการเอาจีวรพาดที่บ่านะครับ บางท่านท่านไม่เคยเห็นการห่มแบบนี้มาก่อนเพราะว่าคุณเคยกับการห่มม้วนหรือว่าห่มดองแบบรัดอกนะครับ เดี๋ยวจะเอามาห่มให้ดูนะจริงๆห่มแบบนี้ง่ายมากนะครับแค่เป็นการเอาจีวรพาดที่บ่าปกติแค่นั้นเองนะครับ เริ่มแรกนะครับท่านดึงจีวรขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะครับให้มันสูงกว่าสบงขึ้นมานิดนึงนะแล้วท่านก็พาด เข้ามาที่บ่าซ้ายนะครับ กะให้เนี่ยให้มันสูงกว่าสบงนะครับประมาณฝ่ามือนะแล้วท่านก็ อันนี้ทันไหมเนี่ยอย่างนี้มานะครับ กะให้เท่ากันทั้งหน้าหลังนะครับ แล้วก็พาดขึ้นไปแค่นี้เอง นะครับทำให้ชายทั้งสองฝั่งนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยมันเท่ากันถ้าห่มอย่างนี้เสร็จมันจะเท่ากันหมดเลยนะครับทั้ง ตรงนี้ด้วยนะด้านล่างแล้วก็ชายสองข้างนะครับการห่มแบบนี้มัน สะดวกแล้วก็มันสอดคล้องกับวินัยด้วยนะครับท่านเพราะว่า ในพระวินัยเนี่ยเวลาภิกษุมีการเข้าวัดจักกุดีเนี่ย ท่านระบุว่ามีการถอดจีวรออกแล้วก็ผ้าไว้ที่ ราวนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดพระห่มจีวรมันยุ่งยากมัน ซับซ้อนแล้วว่ามันต้องมีการรัดอกอะไรอย่างเงี้ยนะ ท่านนึกดูว่าเข้าน้ำทีก็ต้องมาถอดแล้วก็ห่มใหม่ยากๆใช่ไหม คราวนี้การห่มแบบนี้มันก็ง่ายนะครับแป๊บเดียวเสร็จแล้วแต่ถามว่าห่มแบบรัดอกหรือว่าห่มแบบม้วนผิดอะไรไหมก็ไม่ผิดนะครับท่านสำคัญว่าท่านต้องห่มให้จีวรมันสูงกว่าสบงประมาณนี้แล้วก็ให้มัน เท่ากันนะครับเรียกว่าปริมณฑลเป็นวงโดยรอบนะครับ หลายที่ก็จะห่มให้จีวรเลยสบงไปอีกไปบางทีติดข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ย พึงทราบว่าการห่มแบบนั้นไม่เป็นปริมณฑลนะครับเรียกว่าการห่มที่ไม่เรียบร้อย นี่ถ้าเกิดท่านห่มแบบตกไปทางซ้ายตกไปทางขวาข้างหน้าข้างหลังไม่เสมอกันยิ่งจะชัดเจนหรือว่าเป็นการห่มที่ไม่เรียบร้อยนะครับ ก็วิธีการห่มเป็นแบบนี้นะ